สวัสดีครับอยู่กับ Farming and Friends นะฮะ วันนี้ก็มีอัปเดต ไม่ใช่วันไม่ใช่อัปเดตวันนี้นะ อัปเดตก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับ วันไหนไม่รู้นะ วันที่สิบเก้าเดี๋ยวนะ สิบเก้ามันยังไม่ถึงไม่ใช่เหรอ วันที่สิบหกแป๊บนึง <laughs> อ่า แต่ว่ามันอัปเดตมานะครับแป๊บนึงขอดู อันนี้ยี่สิบเอ็ด November อันเนี้ย July นะฮะ สิบเก้า July ก็ July นี่เป็นเดือนเจ็ดใช่ไหมอ่า แต่มันยังไม่ถึงอะดิ <laughs> ทำไมเขียนสิบเก้าวันนี้วันที่สิบหกนะฮะ สักครู่ขอดูปฏิทิน หรือว่าผมผิดวะ <laughs> โอเค ช่างมัน อ่า มันอัปเดตเมนูใหม่นะฮะ เมนูการสร้าง อ่า เมนูการสร้างใหม่นะครับ แล้วก็ new building placement ก็จะมีสิ่งก่อสร้างใหม่ new road นะฮะ new fence ก็คือเป็นรั้วใหม่นะครับ แล้วก็การดีไซน์หรือการปรับแต่ง field อะไรอย่างเนี้ยครับ มันมันปรับปรุงมาใหม่นะ การ snapping edit mode นะ แล้วก็ระบบค้นหาสิ่งก่อสร้างนะครับ อืม แล้วก็ overhaul ของที่เล่นในมือถือนะ overhaul สองอย่างนะ ก็คือการ อ่า เป็นเป็นการ support กับการปรับปรุงคาเมล่านะฮะ มุมกล้องนั่นเอง แล้วก็มี painting menu ด้วยนะ improve collision อันนี้ไม่แน่ใจครับ จากนั้นก็จะมีการทำประตูใหม่นะครับ แล้วก็ overhaul sale mode นะ แล้วก็มี sound effect เพิ่มเติมนั่นเอง มา เรามา play กันเลย เอ่อ สักครู่ อ่า ตอนนี้ผมก็มีต้นโกโก้แล้วนะครับ แล้วพร้อมเก็บแล้วด้วยนะ แต่ยังยังพร้อมไม่หมดทุกต้นนะ มันมันก็พร้อมบางต้นนะ แล้วก็ผมก็เอาใส่ในนี้ จนครบหกร้อยทับหกร้อยแล้วนะ เอ้าหกร้อยทับพันห้าทำไมเมื่อวานผมดูหกร้อยทับหกร้อยแสดงมันบั๊กนะฮะ แล้วก็ผมจะข้ามไปหนึ่งคลิปนะครับ คือคลิปก่อนหน้านี้ผมอัดอัดแล้วด้วยนะฮะ แต่มันบั๊กครับ ก็คือมันอัปเดตมาแล้วมันบั๊ก คือต้นโกโก้ไม่มีลูกนะครับ อืม มันทำให้ทุกอย่างมันมันรวนหมดเลยนะ ผมก็เลยตัดสินใจลบคลิปนั้นทิ้ง มันทำให้คลิปผมไปต่อไม่ได้นะไอการบั๊กรอบนั้นนะ ผมก็เลย เนี่ย มันจะมีสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นมาก็คือ เป็นฟาร์มงัวนะอ่ะเดี๋ยวผมพาเยี่ยมชมฟาร์มงัวนะฮะ ฟาร์มงัวผมก็จะมีขนาด อ่าสิบห้าคูณสิบห้าคูณยี่สิบนะฮะ เราก็จะมีงัวทั้งหมดหกตัวตอนนี้นะ งัวทั้งหมดหกตัวนะครับ อ่า แป๊บนึง ให้อาหาร อาหารเต็มเนาะ แล้วก็จะมี Craftsman นี่ Craftsman automatic นะครับ barn เอาไว้รีดนมงัวนะ เดี๋ยวเรามารีดนมงัวกันแน่นะครับ ใน part นี้นะฮะ เพราะว่ามัน มันใกล้จะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วดูดิ เนี่ย แป๊บๆนะฮะ จะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ส่วนแกะนะครับ ผมก็ได้ขายของไปบ้างแล้ว ส่วนประตูนี่ เห็นไหมประตู อ่า มาเปลี่ยนประตูนะครับ ประตูเดิมอ่ะ ผมต้องโละออกทั้งหมดนะครับ อ่ะ มาดูเมนูสร้างกันที่มันเปลี่ยนมานะ นี่ มันกลายเป็นแบบนี้ผมว่ามองยากขึ้นว่ะ <laughs> ของเดิมมองง่ายกว่าเดิมเยอะเลย เราก็จะมีหมวดหมู่เพิ่มเติมขึ้นมาจะเป็น อ่า อ่ะ อันนี้ Animal Care นะฮะ ก็จะมีพวก barn มาอยู่ในนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งปกติ barn มันจะอยู่ใน building ใช่ไหมอ่า แต่ตอนนี้มันมาอยู่ใน ในนี้แล้วครับ Outdoor Outdoor นี่ก็จะมีของเพิ่มเติมมานิดหน่อยนะ ประมาณนี้ ทีนี้ระบบการย้าย ก็ตามนี้เลยครับ เห็นไหม เมื่อก่อนจะต้องคลิก edit ใช่ไหม ตอนนี้ไม่ ไม่ครับ อันนี้คลิก คลิกที่ตัว building เลย แล้วก็กดค้างนะ กดค้างแล้วก็ย้ายนะครับ แต่ผมจะไม่ย้ายนะ เปลี่ยนสีได้ครับ เนี่ย เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีได้ สมมุติแล้วกันนะ สมมุติเปลี่ยนสีขาว เซฟ เราก็เลือกลายได้ด้วยนะ อ่า เลือกลายได้ครับ อืม อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึง ผมยังงงอยู่ secondary เอ้า มันเปลี่ยนไงอะ secondary primary change structure นี่ไง อ้าว เปลี่ยนแล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับ อืม ออกจากโหมดนี้ก่อน ผมว่าเดี๋ยวเราไปเก็บผลิตผลของเราก่อนดีกว่า เก็บอันนี้ก่อน มันโตยัง ยังไม่โต งั้นเก็บโกโก้ก่อนเลย โกโก้พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะฮะ ผมก็ได้ซื้อรถโกโก้มาเพิ่มคันหนึ่งนะ กับรถเนี่ย กับรถบรรทุกนมนะฮะ ต้องขออภัยจริงในคลิปที่ผมอัดเอาไว้มันมันบั๊กนะฮะ ผมก็เลยไม่อยากจะเอาลงนะฮะ เรามาเริ่มกันด้วย part นี้เลยดีกว่า รถนี้เก็บได้แค่ร้อยเดียวนะ ผมมีเงินไม่มากนะครับ ก็เลยซื้อรถคันเล็กนะครับ อ่ะ เก็บไป เก็บไป อ่า ฟาร์มของเรา ฟาร์มโกโก้อ่ะ มีร้อยห้าสิบต้นนะ ฉะนั้นเก็บรอบเดียวน่าจะไม่หมดนะครับ ไม่ใช่น่าจะไม่หมด ไม่หมดแน่นอนนะ อ้าว เดี๋ยว ทำไมลูกมันหายไปลูกนึงวะเนี่ย แป๊บหนึ่ง ผมต้องลืมเก็บต้นไหนสักต้นแน่เลย อ่ะ deposit ไป เนี่ยผมต้องลืมเก็บต้นไหนไปสักต้นแน่เลยอะ แล้วหาไม่เจอด้วย มันหายากนะ อ๋อ ครบครับ ครบ ครบ โอเค โกโก้ครบ วันนี้เราจะได้ผลิตช็อกโกแลตกันแล้วนะ อืม จอดไว้นี่แหละ ช่างมัน แล้วก็ตอนนี้น่าจะไปเก็บแครอทก่อน ปึ๊ด ถอย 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 เก็บได้ยังอ่ะ ยังไม่ได้อีกเหรอ มันเหลืออีกนิดเดียวอ่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง โอ้โห ไข่ล้นตลาดครับ เออ แล้วก็เดี๋ยว โห ผมอยากทำเค้กอะดิ ผมว่าทำได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยว หกแปลงหน้าผมจะไม่ปลูก อันนี้นะครับ หกแปลงหน้าจะยังไม่ปลูก แครอทนะครับ แต่หกแปลงหน้านี้จะปลูกเป็น เป็นข้าวนะ รู้สึกว่าจะ จะเป็นข้าวหรือเปล่า อืม สักครู่นะ เดี๋ยวผมไปดูที่การทำเค้กวันนึงนะครับว่ามันใช้อะไรนะฮะ ใช้ข้าวหรือว่าใช้อะไร ผมจะได้ซื้อมาถูกนะ ที่เนี่ยที่โรงทำเค้กนะ แป๊บนึง เดินก่อน โคตรไกล <laughs> ไกลมากอ่ะ เอาจริงๆ ถ้าเป็นคนจริงๆ ก็น่าจะเหนื่อยอยู่นะ ในการทำโรงงานคนเดียว อ่ะนี่เป็นข้าวนะครับ ข้าวสาลีนะ แล้วก็นม ยังขาดนมอยู่ ไม่เป็นไร อ่า นมเราหาได้รอบละ หก สาม สิบแปด ก็คือหนึ่งตัวมันได้สาม สามขวดนะฮะ หนึ่งตัว หนึ่งตัวมันได้สามขวด อันนี้ยัง ยังเก็บไม่ได้เนาะ งั้นเราไปรีดนมก่อนครับ ผมว่าตอนนี้นมน่าจะ น่าจะได้แล้วแหละ อืม เดี๋ยวตรงนี้ผมจะจัดเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ให้มันมีประโยชน์นะครับ นี่ไง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไวไหม อ่ะ การเอางัวเข้าไปรีดนมก็ต้องทำอย่างนี้ครับ <laughs> ต้องคลิกที่ตัวมัน แล้วก็ลากที่เชือก แล้วก็หามุม เพื่อที่จะกดให้มันเข้าคอกนะครับ อ่า ประมาณนี้ อืม กี่ตัวละ สามตัวปะ หรือสี่ตัว ทำไม ทำไมผมเห็นแค่สามตัววะนะ อ่ะ ตัวท้าย เอ้ย หรือว่าสองตัวท้ายแป๊บนึง ไอตัวนู้นออกไปได้ยังไม่รู้นะ อ่ะ ไอตัวนี้น่าจะยังไม่เอาไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาก่อนแป๊บนึง นี่ยังไม่เอา เราจะรู้ได้ก็ ก็คือถ้าเรากดแล้วอ่ะ มันจะไม่ขึ้นให้กด interact แล้วนะฮะ มันจะต้องเดินไปถึงคอกก่อน นี่ โอเค นม นมเสียนะ ก็ห้าสิบเก้านะครับ นมปกติหกสิบ อ่ะ รีดเสร็จแล้วก็ปล่อยออกมา อ่ะ รีดเสร็จแล้วก็ปล่อยออกมา ไป เหลือสามตัวสุดท้าย โอ้เดิน เดินช้าจัด อันนี้อะไรอ่ะ ขาวๆนี่อะไรอ่ะ นึกว่าเป็นสวิตช์ไฟ ตกลงไม่ใช่นะฮะ อ่ะ ตัวนี้เสร็จแล้ว อ่ะ ออกมา ตัวนี้ ออกมา ตัวสุดท้าย โอเค ทีนี้เราก็จะมี มีนมเพิ่มเติมนะฮะ แต่ว่ารอบนี้ผมจะเอาไปไว้ที่ร้านเค้กนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช็อกโกแลตก็ไม่นานนะ ช็อกโกแลตก็ทำได้แล้วตอนนี้นะฮะ แต่ว่างวมจะออกจากคอกแป๊บนึง จะต้องรีบปิดประตู ช็อกโกแลตมันทำได้แล้วอะแต่ว่าเค้กยังทำไม่ได้นะฮะ จะต้องมีนมเพิ่มเติมนะ นี่เค้ก โอเค สามสิบหกครับ อ่ะ นมเต็มเหรอ ถอยเลย <laughs> งั้นคำนี้ถอยเลย โอเค ตอนนี้ไอ้แครอทเก็บเกี่ยวได้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราไปปลูกข้าวสาลีกันนะครับ จะร้องทำไม ระหว่างนี้เดี๋ยวผมผลิตนมพลางๆไหม เออ ผลิตนมพลางๆดีกว่าครับ เอ่อ มันมีสองอย่างก็คือเอารถมาตั้งกับไม่ต้องใช้รถนะฮะ ถ้าไม่ต้องใช้รถมันจะเป็นขวดๆมานะ แล้วเราจะต้องเอามาใส่รถอีกทีนึงจึงจะเอาไปขายได้นะฮะ ฉะนั้นผมเอารถไปตั้งก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ เอ่อ ชิบหายละ ทำไงวะนะ อ๋อ นี่ไง ดึง ดึงคันโยกนะฮะ เอ่อ เราก็ไปที่สีเขียวๆต่อ อ่า ดึงคันโยก สองละ สองละ อ่ะ ดึงอีกรอบ มีกี่คันโยกวะเนี่ย อ้าว ดึงอีก น่าจะหมดแล้วปะ หมดแล้วครับ ใช่ไหมอะ หมดแล้วจริงดิ อ่า หมดแล้วครับ หมดแล้ว ก็ให้มันทำไปก่อนนะ ช่างมัน เดี๋ยวเราไปเก็บแครอทนะครับ แล้วก็ไปซื้อข้าวสาลีมานะฮะ แล้วเราก็จะทำเค้กกัน ส่วนไข่เนี่ย ผมว่านะ ผมน่าจะต้องขายทิ้งบ้าง อ้อ เออ ใช่ มันจะยังขายทิ้งไม่ได้ดิ อ่า เดี๋ยวผมเอาขึ้นรถก่อน แต่ขายทิ้งยังไม่ได้นะครับ เออ ใช่ อ่า ทุกคนช่วยเตือนผมด้วยนะ ผมยังขายทิ้งไม่ได้นะฮะ ไข่นะฮะ <laughs> ใครจะเตือนได้วะเนี่ย เอ่อ สักครู่นะ เอ่อ งั้นเดี๋ยวผมขอเก็บแครอทให้จบก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้เราได้ที่ดีปะเนี่ย ที่ดีอยู่นะ ก็คือเราเห็นป้าย เห็นป้ายขายของนะครับ เห็นป้ายขายเนี้ย ขายพืช พืชพันธุ์ อ่า ราคาเป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อย โอ้โห ราคาแดงมาก ตอนนี้ราคาโคตรแดงเลย ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ใน ไว้ในรถก่อนนะ โอ้โอนถ่ายช้ามาก ตอนนี้ผมก็อยากได้รถเลเวลห้าด้วยนะ คือ เอ๊ะ หรือว่าเลเวลสี่ก่อน คือถ้าเลเวลสี่อะครับ มันจะปลูกได้แค่หนึ่งช่องเท่านั้นนะฮะ ทีละช่อง ทีละช่อง เหมือนกับไปเลเวลหนึ่งเลยนะฮะ แต่ว่ามันจะปลูก อ่า potato คืออะไรนะ มันฝรั่ง มันจะปลูกมันฝรั่งได้นะครับ อืม กำลังคิดอยู่นะว่า ถ้าสมมติ สมมตินะ สมมติว่าผมซื้อรถเลเวลสี่ที่เป็นรถเก็บกับแทรกเตอร์คันหนึ่งพร้อมกับตัวตัวปลูกอีกหนึ่ง หนึ่งอันนะฮะ ทั้งหมดจะใช้เงินเท่าไหร่ในเลเวลสี่นะฮะ แล้วก็เมล็ด เมล็ดของ potato นะครับ จะใช้เงินทั้งหมด เจ็ดแสนห้าหมื่น โดยประมาณนะฮะ เจ็ดแสนห้าหมื่น นี่มันก็ไม่ใช่เงินน้อยๆนะในการซื้อเมล็ดอ่ะ คือเงินในการซื้อเมล็ดอ่ะ นี่ผมจะทำอะไรเนี่ย อ๋อ ผมจะเตรียมแปลงก่อน ระหว่างนี้เตรียมแปลงก่อนแล้วกัน เตรียมแปลงเพื่อปลูกข้าวสาลีครับ เดี๋ยวเราจะทำเค้กกันนะครับ เนี่ยดูสิครับ โกโก้เก็บเกี่ยวได้ไวมากเลยดูดิ ตอนนี้มันมันโตอีกแล้วอะ <laughs> ไม่ใช่มันโตเขาเรียกว่าอะไร มันออกผลนะฮะ มันออกผลอีกแล้วนะฮะ โกโก้ตอนนี้ ดู ดูหางเราสายไปสายมา มันใช้ยากจังเลยอะ ผมว่าจะซื้อ Cultivator อันใหม่ด้วยนะครับ คือมันมันสายไปสายมามากเลยดูดิ อันใหม่ผมไม่รู้ว่าสายไปสายมาหรือเปล่านะครับ ไม่ชัวร์นะ ทำไมเขาไม่ปรับปรุงให้มันให้มันดีไม่รู้นะ ไอเรื่องไอตัวเนี้ย ไอตัว Cultivator ครับ ผมแปลภาษาไทยก็ไม่ออกนะครับ ว่ามันคืออะไรนะฮะ แต่มันก็คือผานไถอีกอีกอีกแบบหนึ่งอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกเรียกเป็นภาษาไทยว่าอะไรนะฮะ คือผมก็ไม่เคยทำเกษตรกรรมด้วยนะ <laughs> ต้องขออภัยครับ ไม่เคยทำเกษตรกรรมจริง ผมเป็นคนแพ้ดินมาตั้งแต่กำเนิดนะฮะ <laughs> แตะดินนิดหน่อยนี่ก็จะเป็นหวัดประมาณนี้ ก็เลยไม่สนใจเรื่องการเกษตรเลย ไป เดี๋ยวเราไปซื้อเมล็ดข้าวสาลีกันนะครับ พร้อมกับเอานี้ไปขายด้วย ตอนนี้เขียวหรือยังไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องไปดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถขับยากจัด โอ้โห <laughs> แดงขนาดนี้เลยเหรอ แดงมาก แดงสุดๆ เอ่อ บีดใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมดหก หกนะครับ ทั้งหมดหกนะ ราคาชิลมาก <laughs> แต่รู้สึกมันใช้เยอะอยู่นะ ไม่ได้ใช้น้อยนะฮะ แล้วก็โตเร็วด้วย แป๊บเดียวโต แป๊บเดียวโต ไป ในเมื่อมันขาย เดี๋ยวนะนึงขอปรับ อ่า เลื่อนราคาหน่อย จะได้มองเห็นกันทั่วหน้า โอเค อันนี้ก็จอดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไหนรถ รถปลูกอยู่ไหนแล้วอ่ะ อ๋อ รถปลูกอยู่นี่ หาไม่เจอ อ่า อ้าว เฮ้ย เติมสิ อ๋อ มัน มันแหลกครับ มันแหลก อ้าว ถอย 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 โอเค จะต่อได้ไหมเนี่ย ต่อได้ ต่อได้ ปลูกเลย เดี๋ยวเราเอานมงัวไปขายด้วยนะครับ ใช่ เราจะต้องขายนมงัว เพราะว่าไม่ใช่นมงัวดิ นมช็อกโกแลต พูดผิด เราแปรรูปแล้วนะครับ จากนมงัวกลายเป็นนมช็อกโกแลตแล้วนะฮะ เนี่ยดูดิ โตไวมาก <laughs> ยังไม่ทันไรเก็บเกี่ยวได้แล้วเนี่ย ผมน่าจะซื้อมาสักพาเลทหนึ่งนะ แต่การซื้อพาเลทนะครับ ซื้อแบบพาเลทจะต้องมีโฟล์คลิฟต์ก่อนนะฮะ ถ้าไม่มีโฟล์คลิฟต์ก็ซื้อพาเลทไม่ได้นะ สงสัยใช่ไหมล่ะว่าพาเลทซื้อตรงไหน หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าการซื้อแบบเป็นพาเลทอะซื้อยังไงนะฮะ หลายหลายๆคนรู้ละ แต่ว่าหลายคนก็ยังไม่รู้นะฮะ เห็นไอตัว เอ็น พี ซี ที่อยู่ตรงนี้ไหมฮะ เนี่ยครับ ซื้อตรงนี้ฮะ แต่ว่าเราต้องต้องมีรถโฟล์คลิฟต์ก่อนนะ ถ้าไม่มีโฟล์คลิฟต์ก็ซื้อไม่ได้นะครับ โอเค จอดไว้ แล้วก็เก็บเกี่ยว ทำไมมันดู ทำไมมันดูง่ายไปทุกอย่างเลยวะเนี่ย เพื่อนเพื่อน อย่าเอา นายอย่าเอารถนายมาขวางดิ เรา เราจะเก็บ เพื่อน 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 เราจะเก็บเพื่อน หลบ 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 เรา เราไม่อยากบล็อกนายอ่ะเพื่อน หลบ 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 เราไม่อยากบล็อกนาย เราไม่อยากบล็อกนาย เก็บรอบหนึ่งได้แค่ร้อยห้าสิบเอง อ้าว เพื่อนไปแล้ว <laughs> อันนี้น่าจะออกเกมไปเลยนะฮะ เพราะว่ารถ รถหายทั้งหัวทั้งหาง เออโห การเก็บสองนี่ก็ไม่ ไม่ใช่ว่าเร็วขนาดนั้นนะฮะ มันก็ อ้อ แล้วก็ เออ ใช่ อัปเดตมานี่รถวิ่งช้ากว่าเดิมนะจ๊ะ บอกเลย รถวิ่งช้ามาก เออ เอา เอา กระตุก กระตุก มีกระตุกเล็กน้อย เซิร์ฟ lag นะครับ คือโร Roblox เนี่ยมันจะเป็นเซิร์ฟ เขาเรียกว่าอะไรอะ เซิร์ฟอินเตอร์ นะ ping อาจจะสูงหน่อยนะฮะ อ่ะ มันใช้เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห ใช้พันห้าเลยเหรอ คือถ้าเต็มอ่ะนะ หมายถึงเต็ม max อะครับ พันห้า อืม ไม่เป็นไร เราเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ของพันห้าแล้วกันครับ <laughs> ร้อยห้าสิบ เอ้ย ไม่ใช่ ร้อยห้าสิบ ดิ ทั้งหมดมัน สองร้อย สามร้อย สามร้อย เออ อะไรอ่ะ ทำไมมันเก็บไม่ได้อ่ะ เนี่ย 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 มันผ่านมาทำไมเนี่ย เออ คือมันจะมีจังหวะช่วงเซิร์ฟ lag อะครับ ตอนที่ ping สูงอะ มันเด้งขึ้นมาใช่ไหม แล้วทีนี้มันก็จะไม่เก็บให้นะฮะ ไม่เป็นไร เขียวยังราคา เอ้ย ราคาเขียว เดี๋ยว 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 ทันปะเนี่ย แป๊บนึง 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 ราคา ราคาเขียวอยู่ รถ รถอยู่ไหน โอ้โห รถอยู่ไกลมาก รถ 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 ไวไว โอ้ ไวไว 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 <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ไก่ช่างมัน ถอย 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 เชื่อม เออ ไป ตรงนี้ผมน่าจะทำประตูออกให้เยอะนะ แบบหลายๆประตูอะ อ๋อ มันก็ไม่ได้เขียวขนาดนั้น ก็เขียว เขียวแบบน้ำตาลน้ำตาล อันเซเมนูตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยเซเมนูตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันก็จะมีเซลเมนู แป๊บหนึ่ง ยังจะมีเซลเมนูที่ขายไข่นะฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้พาไปขายนะ แต่ก่อน ก่อนอื่น จำได้ไหมที่ผมบอกว่าไข่อย่าเพิ่งขาย ไข่เราเอาไปใส่ในร้านเค้กก่อนนะครับ แล้วเราจะดันมันทำไมเนี่ย อ่ะ พอ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไข่มาก่อน เอาไปเยอะๆเลยนะครับ เอาไปทั้งหมดเลยแล้วกัน ไม่ใช่ทั้งหมดดิ หมาย หมายถึงว่าเต็มกระบะ เอาไปแค่เต็มกระบะก็พอนะฮะ โอเค ไป ร้านเค้ก ร้านเค้ก เราต้องจะต้องเอาเข้าทางข้างร้านนะจ๊ะ อ่ะ เข้าทางข้างร้าน แล้วก็เอาไปใส่ ตรงนี้ นี่ เป็นการเอาไข่เข้าร้านนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำเค้กกัน เนี่ยมันบอกให้ดึงได้ละ แต่ยังก่อนครับ เอาไข่ให้เต็มก่อนนะ ผมไม่รู้นะว่าไข่เต็มเท่าไหร่ ต้องไปดูข้างหน้า เนี่ยเนี่ย เอ่อ ไข่อีกสิบสี่ฟองนะฮะ จึงจะเต็มนะฮะ ไม่ใช่สิบสี่ฟอง สิบสี่ลัง อ่ะ เต็มแล้วนะครับ ไข่เต็มแล้ว เดี๋ยวเราไป ทำเค้กกันเลย เอ่อ เดี๋ยวนะ ต้องเป็น อ๋อ ต้องไปดึงอันนี้ สองละ สองละ มีอีกไหม อ่ะ อันนี้ต่อ เอ่อ หมดแล้วปะ ข้างบน มีทางขึ้น อ๋อ อันนี้ต่อ ฮัลโหล จะดึงกี่อย่างเนี่ย หมดแล้วปะ น่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมว่าผมไปลองขาย ขายเค้กดูนะฮะ แต่ตอนนี้เราจะยังขายไม่ได้ดิ ได้แค่สามกล่องนี่เหรอ โอ้ โอเค โอเค สามกล่องก็ได้ เราไปอบก่อน เนี่ย โรงงานอบอยู่เนี่ย เรียกก็เป็นโรงงานนะฮะ เพราะมันใหญ่มากนะ เออ ทำยังไง อ่า G G Q G interact เดี๋ยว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  อ้าว อ๋อ ต้องเอาทีละอัน อ้าว เดี๋ยวนะ อบเค้ก สามสิบนาที ไม่นานไปหน่อยเหรอเพื่อน อ่ะ ถามจริง สามสิบสี่ สี่สิบห้า สามสี่สามห้า เออ โอเค นานแหละ จริงๆ เดี๋ยวงั้นผมเอา เอานมไปขายดูดิ เราจะได้กำไรสักเท่าไหร่เชียว ตอนนี้ฟาร์มสัตว์เราทำ ไม่ได้ทำเลยนะ เพราะว่าเราไม่มีเวลานะฮะ เราขายสิบเก้าอัน ขายราคาไหนก็ผมก็ขายนะฮะ ราคาดงราคาแดงขายหมดนะฮะ โอเค ถึงที่ขายราคา ราคาช็อกโกแลตแดงจัด <laughs> หมื่นแปด ขายได้ไหม นี่ไง sell menu สามแสนหก เอ้ย ช็อกโกแลตสิบเก้าอัน สามแสนหก รวย รวยอยู่ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรในวันนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ผมว่าก็จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบนะ เราก็ช่วยกันกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันครับ เดี๋ยว part หน้าเราจะมีอะไรเพิ่มเติมค่อยว่ากันนะฮะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย